นะคะ
นู่นเดินออกไปแล้วลูกเมื่อกี้พ่อบันทึกไปทันแป๊บนึง อยู่ฝั่งนี้ลงมาแล้วลูก รับไปเรียบร้อยแล้ว ใช่เพราะว่าพี่ต้นไม้ก็สูงไง
ค่ะเดินขึ้นมาได้เลยนะคะเดินแล้วลงบันไดกลางนะคะเดินขึ้นซ้ายขวาแล้วลงบันไดกลางได้เลยนะคะกลับไปยังแถวเหมือนเดิม
อยู่หัวแถว
ก้มหน้าเรียนก้มหน้า มือกำมือยืดอกไว้เรียน ก้มหน้าเรียนก้มหน้า มือกำมือยืดอกไว้เรียน